เนี่ย ฝนตกมื้อเช้าเนี่ย ไปล่องเบิ้งแต่นี่คลอง11เอาแหไปวาน จักมันได้ปลาอย่างนี่ปลามามันปลาดุก <coughs> ปลาดุกนี่หยังคือสิโตงี้แต่สันดิ
ปลาดุก
แม่นบ่
น่ะ
แหข่อยขาดหมด คุ้มบ่ยังว่าได้แห ได้ปลาตัวหนึ่งครับ ได้ปลาตัวหนึ่งครับแหขาด เบิ่งที่น่ะโตบักงี้หนึ่ง
ห้าวออกเลยบ่เนี่ย
ไอ เอาแห <coughs> เอาแหไอ้นี่เลยหุ่มเอาเลย
ผมเอาเลย
อ้อมเอาเลยแหละ
อ๋อ
แต่ปานนั้นแหยังขาดนะดีที่เงียงมันมาเนี่ยเงียงมันมาต่ำเนี่ย
อืม มา ตกอยู่ไอไปว่านอยู่ไสครับเนี่ย
คลอง11เนี่ยมองไอ้คลองฟัง
อ๋อสายของ
สายคลอง บ่แม่นไปหนาวัดเด้อ
11 <laughs>
ฝนตกก็เลยไปร้องกันปลาบักหลายหนึ่ง
โอ้โตใหญ่
เนี่ยตัวนี้ได้ตัวเดียวมานี่
ประมาณจากโลครับไอ้เนี่ย
หาโลกลัวไปสั่งเบิ่งหั่นน่ะ
ประมาณ5 โลกว่า
หาโลกลัวจักเสียจังกิน ตัวนี้ก็โคตร
มันน่าสิแม่นปลาอย่างครับปลามันปลาดุกบ่เนี่ย
จักมัน
คือปลาดุก
คันว่าปลาดุกก็บ่เคยเห็นปลาดุกถือแหงี้ปานนี้เทียนะ
ปลาดุกรัสเซียบ่
ยังวะ คันว่าปลาบึกมันก็ต้องมีแผงข้างหลังเนาะ
เออ
เนี่ย คันว่าปลาบึกมันก็คือต้องมีแผงแต่ว่านี่มันโตงี้ครับเนาะ
โอ้
เมตรหนึ่งอ่ะความยาวอ่ะ
เม็ด
จากหางมาหอด
อ๋อ
ปากมันเนี่ยเมตรหนึ่งอ่ะ
เม็ดหนึ่งพอดี
เมตรหนึ่งพอดี
อ๋อ
ผู้ใดหูก็บอกมาได้ว่าเนี่ยว่ามันปลาอย่างปลาดุกหรือปลาอย่าง นาสิมันไข่หรือมันกินนี่อย่างสินี่เนี่ย ท้องมันมึงไง
ตอกเงืองๆอยู่
ท้องแบบนี้เลยนี่ ปลาหมึกไข่ไอ้ปลาดุกไข่หรือปลาอย่าง
อืม
โมโห
วานได้ห้าวขึ้นมาเลยกลับ
เอาแห
บ้านเลย
พันลูกอุ้มเลยเหรอ
ตุ้มได้กลับบ้านเลยวะ
ตุ่มได้กลับบ้านเลย หอบทั้งแหทั้งนั้นกลับบ้านเลยมาเอาแหออกอยู่
อ๋อ ช่วงนี้น้ำมันไหลเนาะฝนตกเนาะ
เฮียน
น้ำไหม้บ่มันมากับน้ำไหม้บ่
จักยังว่ามันหือมันออกมาแต่สาผู้ใดยังวะ
อืม
เนี่ย บ่เคยพอเอาเสียปลาดุกงี้ปานนี้เสียถือแห
อืม ไงครับ
มึงดิล่ะ ว่ามันโตหน่อยดิเนี่ยมันมีตุ่มอยู่นี่น้ำนี่
อื
ตุ่มสองตุ่มนี่จังมันเอียง
ม
โอ้กันถือเบ็ดคือสิเอาบ่อยู่ดอก
ว่าบ่อยู่แล้ว5 โลวะดิ
หาโลกลัว
5 โลกว่า
คันผู้ได้หูก็บอกได้เด้อเนี่ยวานปลาอย่างนี้โอ้บางเงียงมันเนี่ยนะ
โอ้
กันปักเข้าไปหนาแข้งสิวางเลยนี่
อืม
สอดเลยเหรอเนี่ย นี่ละ
เออจับ
ได้เท่านี้ละมือเนี่ย ตัวน้อยว่าเอาเลยได้ตัวเดียวพ่อเลย
วาวเลย ตัวเดียวกลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลยห่อเมียเฮี้ยนเลย
เออ โอ้ไงครับ
เบิ่งที่แหละเงียงมันน่ะเบิ่งนะ
อืม
เบิ่งหางมันแน่นั่น
อืมแดงโลน ไงครับดิ้นครับบ่ครับเนี่ยก็สิได้
ตอน ว้ายดินครับจนมา ว่าเป็นงัวน้อยเกียกตมเหรอคุ้ยน้อยเกียกตมเหรอ
อืม
ดินน้ำแหเอาแหปั้นเอาเลยตอนแรกว่ามันบ่มันมาป่าแล้ว
อ่า อืม
มันโตงี้ก็โคตรย่าน
ยาน
อยู่ ย่านมันงูไปทั้งสั่นไหม้แต่ว่างูมันปกติมันก็สิบ่ดิ้นนะแต่ว่านี่มันดิ้น
<laughs> โอ แต่นี่ดิ้นนี่ดิ้นคักเลยเด้
ดิ้นอย่างแห้ง
อืม ของได้ของ11วะดิ
คลอง11ฟังตรงขาม ฟังขาออกคลอง11ขาออก
ของ11ขาออก
คลอง11ขาออก คนไปหาหลายครับคือ
อืมคนไปหาส่วนใหญ่ไปวานน่ะ
น้ำมันลงแล้วปลามันขึ้น
อ่า มันนี่คนไปหาปลาหลาย
ตึงปลาหน่อยปลางี้นะถ้าว่านี่ได้ปลางี้ไหม
อืมโอ้ได้ดูเงี้ยงมันเนี่ยดึงออกสองข้างมั้งไง
นี่ล่ะ
อืม
นี่
บ่ ท้องใหญ่มันไข่เลย
สิเป็นไข่ยังวะ แต่ว่ามันตายแล้วตอนแรกก็ว่ามัน ก็ว่าสิปล่อยอยู่แหละแต่ว่า
อืม
มันตายก่อนก็เลยปล่อยไปก็คือเก่า
อืม
เนี่ยเบื้องที่ไรน่ะไอ้อีหยังมันน่ะ สายบือมัน
ไปเดือน
สายบือมันเนี่ยเคยใครก็ว่ามันมีไข่นั่นแหละ น่าจะเป็นปลาไข่นั่นแหละ
อืม
โอ้ยอย่าว่าเหตุบาปเหตุกรรมเถอะ เนาะ
เออ ของกินของกิน
ก็ไปมันตายก่อนมันไม่หยังดอกขนาดก็สิปล่อยมันอยู่
อืม
นี่มันตายซะก่อน
คาดว่าเป็นปลาอหยังก็
ขนาดก็เป็นปลาดุกรัสเซียดิที่เขาว่าตัวนี้น่ะปลาดุกรัสเซีย
อืม
ปลาดุกอุยคือสิว่าแมนดอก
บ่แม่นเลยดิ
ปลาดุกรัสเซีย จากมันออกมาจากบ่อผู้ใด แต่ว่ามันได้จาก ไอ้คลองธรรมชาติ
อืมได้มาจากธรรมชาติ
ได้จากคลองธรรมชาติบ่ได้ไปตึกอยู่บ่อเขาเจ้าดอก
บ่บ่แม่นหน้าว่าตัว
บ่ได้ไปเฮ็ดนาวัดดอกสังเว้าเลยเถอะ
<laughs>
เนี่ย
เออ
โอ้น่าสิไข่หลายอยู่
อ๋อยังไง
สองพวงแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม จักสิเฮ็ดหยังกิน
จักเสียยังกินประมูลอ่ะ
เอาข้อมูล
ประมูลเลยอ่ะ เริ่มที่600อ่ะ
600ดิ
600นะ ปิดที่6 โมงแลง
6 โมงแลง
6 โมงแลง6 โมงแลงเด้อ
<laughs> เออ
ประมูลมาประมูลมา
อ่ะยกยก
นี่ ประมูลมาครับ
อืม ปลาดุกใส่ใหญ่ๆเลย
ปิดที่6 โมงแลง ผู้ใดอยากได้ก็ แท็กมา
อ๋อ
สิให้ สิส่งไปให้หรือสิมาเอาเองก็ได้
อืม
นี่แหละแพ้มาพร
ของไหนของ11
คลอง11ครับคลอง11 เริ่มต้นที่600ปลาธรรมชาติบ่เป็นปลาเลี้ยงเด้อเนี่ย ได้มาจากธรรมชาติเลย จากคลอง